ครับพี่เลี้ยงสอดต่อใหญ่หู้แล้วครับพี่น้องครับสำหรับไอ้หนุ่มรถจกครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามครับพี่น้องครับสำหรับบั้งไฟบั้งนี้ครับ ผลงานจะออกมาเป็นแนวใดครับจะไปแบบโหดมันห้าหรือว่าสดใสสับสานะครับพี่น้อง ลุ้นกันชมกันได้เลยครับ สำหรับไอ้หนุ่มรถจกนะครับเสียศักดิ์สั่งลุยครับ คนมักจกครับพี่น้องลุ้นกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงลงจากฐานเรียบร้อยครับลุ้นกันเลยครับ หน้าที่ระทึกใจใกล้เข้ามาแล้วครับ ไอ้หนุ่มรถจกครับ เอาครับลุ้นกันชมกันครับพี่เลี้ยงลงจากฐานเรียบร้อยแล้วครับไอ้หนุ่มรถจกครับพี่น้อง ไปลูกไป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  ไปลูกไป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  ไปไป ยอดของลำตัวครับพี่น้องครับ หนุ่มรถจกครับพี่น้องลุ้นกันครับเบิ้งยอดเบิ้งข้อครับ ลำตัวสุดยอดมากๆครับ สุดยอดของลำตัวครับพี่น้องครับไอ้หนุ่มรถโจกครับพี่น้อง ก็สู่ข้อจดดีเหลือเกินครับพี่น้องครับเรื่องระบบเผาครับ นี่ครับตอนนี้ควันยังบนดับอยู่ครับกำลังเผาอยู่ครับพี่น้อง ก็สู่ข้อโจดดีเหลือเกินครับหนุ่มรถจกครับพี่น้อง หางดี พี่น้องครับสุดยอดเลยครับหนุ่มรถจกครับหางดีมากๆเลยครับ โอ้ยควันยังติดปลายครับหนุ่มรถจก หางดีเบาดีครับ ล่อ ครับ ล่อเหล้าเย็นครับพี่น้องครับหนุ่มรถจก ครับรอลุยเวลานะครับพี่น้องครับหางดีมากๆครับผ่านแล้วครับผ่านแล้วนะครับหางของ ครับหางของไอ้หนุ่มรถจกครับพี่น้องครับเบาเป็นเบาครับ
ตรงกลางมันเท่าแค่แหละ เจ้าอย่าแรงกับพ่อ ลบเอา ลบมันก็จ้อ บ่มาหาเฮาเราไปพูดแล้ว พูดไปข้างๆเลย ไปพูดแล้ว
พี่น้องหางครับพี่น้องครับ
นี่บอกคนหลายๆเลย
ระวังนะครับระวังเด้อระวังเด้อปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัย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  ปลอดภัย